อ่าวันนี้เราจะมาสอนโหลดเกมรีบอร์นนะครับผม นี่ผมก็ได้เข้าเว็บ มั้ง <laughs> เออ ตาสาดร้อนไปหมดแล้ว <coughs> เนี่ยเว็บก็จะชื่อแบบนี้ แต่ว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ เพราะว่าเออไม่ต้องสนใจเลยเสียมานะ นี่ครับ เนี่ยผม เนี่ยครับ พิมพ์ไปว่า รีบอร์น พี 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 เอส พี ไอ เอส โอ นะครับ ก็จะขึ้นมาแรกเลยเข้าไปเลย นี่
มาร์คอะไรเดียว
<coughs>
มาร์คหนังสือนี่ของพี่มาร์คใช่ไหม
อืมวันนี้นะครับ นี่ไงครับ ก็จะขึ้นเป็นลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยครับ คือแบบว่าผมโหลดเสร็จแล้วก็ ถ้าเกิดท่านใดก็โหลดปุ๊บก็ โหลดเสร็จก็ ออกเลยนะครับ พอโหลดเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมา ในหน้าไหนนะ เนี่ยครับมันดูดูเนี่ย พอโหลดเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ นี่ อย่างนี้อย่างนี้ นะครับ ไม่ ไม่มีใครงงนะครับ ก็ ถ้าเกิดให้ผมแนะนำแอปในการแตกไฟล์แล้วก็ ให้ไปโหลดแอปนี้มาเลยผม ใน Play Store นะครับ ดูนะครับผม ไปโหลดมานะ ถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะ ก็เข้าไปแอปนี้ปุ๊บ ก็สำหรับท่านใดที่ใช้โทรศัพท์รุ่นเหมือนผมแล้วก็ นี่ครับ มันจะเข้าไปในไฟล์ เอ่อ ในไฟล์ แป๊บนึงครับ ถ้าท่านใดใช้รุ่น Android หรือว่าไงก็ มันจะเข้าไปในไฟล์เนี่ยครับ My เนี่ยครับ เนี่ยครับ ที่จริงผมย้ายไปในไฟล์ดาวน์โหลดละ แต่ ถ้าเกิดท่านใดใช้เหมือนผมก็จะขึ้นมาในไฟล์นี้ แต่ในไฟล์ดาวน์โหลดผมก็เนี่ยครับ ดาวน์โหลดผมก็นี่ครับผม ผมได้ก๊อปไว้ละ นี่ นี่ครับ <coughs> เอ๊ะ เดี๋ยวผิดอัน อีฮาไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ เนี่ยผม เนี่ย นี่ก็เป็นลา เออ มันก็ขึ้นมาเป็นให้ลาอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไปดูใน <coughs> ใน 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 ในไมค์เมื่อกี้นะครับ อืมพอได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็กดเข้าไป แล้วก็กดที่แตกไฟล์ที่นี่ พอแตกเสร็จปุ๊บ อะไรครับ จะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะขึ้นแบบว่า เป็นไฟล์ ไฟล์ไงครับ ไฟล์ที่มันเป็นรูปแบบนี้ แต่มันขึ้นว่า ไอ เอส โอ ไม่ไม่ไม่ใช่ขึ้น ไอ เอส โอ สิ พอเราแตกเสร็จปุ๊บ มันก็ มันจะขึ้นมาเป็น เป็นยังไง เนี่ยครับ มันจะขึ้นมาเป็นรูปแบบนี้เลย ที่นะครับ อันที่ลอง ที เอ็กซ์ ดี นะครับ เราอยู่ด้านล่างโมโมโบเกนี่ครับ เนี่ยครับ นารูโตะนินจาผมก็ได้โหลดมา เออ นั่นแหละก็ มันจะเป็นรูปไฟล์แบบนี้ครับ ถ้าเกิดท่านใดที่มันแตกไฟล์ไม่ได้ก็เพราะว่าแรมมันไม่พอหรือว่าความจำเครื่องมันไม่พอนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันใช้ประมาณสองร้อยกว่า เอ็ม บี ค่าแตกไฟล์ก็ประมาณเพิ่มอีกร้อยกว่า เอ็ม บี นะครับ เออ แค่นี้ก็ขอจบแค่นี้ครับผม เย้อืม